ย่าพิมลเทวีนะครับ
กับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทางบ้าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาพาโชค เอามื้อนี้มาเบิ่งบ่อน้ำปูพญานาคนันทเสน กลับมาขอโชคขอลาภเพิ่นเนาะเอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาพาโชคกันนะครับ อ่ะมาติดตามกันเลยเลยครับ
มาขอโชคบารมีจากปู่ย่า มาลูกจุดที่นี้ยาไปหาลูกบริสุทธิ์ เลขที่
ถ้าก่อนเพิ่นปิดไว้ อันอยู่นี่ก็เป็นเปิดลวงแล้วพี่น้องครับ อ่ะบ่เห็นครับอยู่ลึกมาก มีหินเสียง พร้อมนะพี่น้องเนาะ
มาเบิกทรัพย์สินน้ำยา ปีใหม่มาแล้วครับ ขอให้โชค ขอให้โชคเด้อยา
ครับก็มีพี่น้องของเขามาบ่ขาดสายครับ เขามาหา
โชคดี
ทางปูเฮาเพิ่นโชคดีพี่น้องเด้อเพิ่นโชคดีกัน ก็เลยเขามา
เนี่ยเด้อ เป็นก็เป็นตะเคียน
อ๋อเดี๋ยวออกจากนี่ก็สิพาไปทาง ญาตะเคียน กับทางญาตะเคียนเนาะเอาทางช่วงนี้ก็เสมใจใจเกินร้อยเพิ่นกำลังถวาย น้ำ
สมาผู้ครับ
หมากผู้ บุรี ถวายน้ำ ทางปู
โอ้ เดินทางมาจากหนองหานเด้อปู่ย่าบัดนี้มาขอโชคขอบารมีครับแล้วก็ทั้งเฮาเก่าซี
ก็บอกให้สั่งฟ้าในเพิ่นอีกอันนึง เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ไว้
เนาะ
มาแล้วเฮ็ดแล้วมันให้มาแล้ววันหนึงแล้ว บ่ ว่าสิหน้าคนนี้นี่บ่ให้นี่นะ อันนี้เฮ็ดสารสี สารมาจังซี่ล่ะ
ไฟแช็กเนี่ยข้างหิน
โอ้
ย่าวิมลเทวี คือชื่อย่าตะเคียนครับ ย่าวิมลเทวี ปู่นันทเสน ปู่มุจลินนะครับผม พญานาคดำครับ ปู่มุจลินล่ะเป็นพญานาคดำนะพี่น้อง ครับ ปู่นันทเสน พญานันทเสน นาคนันทเสน กับนาคดำ ครับ สำหรับตัวเลขก็คือเห็นนะพี่น้องเด้อ เป็นภูมิของทางสำนักสงฆ์ป่าปาม ครับเนี่ยพี่น้อง บรรยากาศรอบนอก บ่อน้ำเกิดขึ้นมาได้จังใดพี่น้องงึดบ่ ครับ อยู่กลางป่ากลางโคก ครับ มีบ่อน้ำได้ ครับ แสดงว่าภูมิเพิ่นนี่ดี ก็สิเป็นที่เก่า เป็นที่เก่า เป็นหม่องเก่าของปู่ย่าเพิ่นนะครับ โอ้ เอา
เพิ่นได้ไปถึงเจียงเยียนนายเด้อ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธวาจา ธรรมวาจา พุทธคารวตา ธรรมคารวตา สังฆคารวตาเด้อ ผู้ข้าขอวิงวอนปู่ดำนันทเสนนี่ล่ะ ให้พรที่มีความที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่นิมิตที่เป็นจริงได้ เพิ่นนางสาวสิริพร บุตรีคำ ไปต่างประเทศ ไปหาเงินหาทอง ให้เงินไหลนองทอง ให้เขาเป็นมหาเศรษฐีกลับบ้านกลับช่องเด้อ ไม่เลย พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พุทธัสสะ ธัมมัสสะ นะโมพุทธายะ พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมีเกิด ถ้าเกิดสี เกิดเป็นเศรษฐี ในปีหน้าปีไหนเด้อ ก็มามาสร้างเขาเปิดบารมีน้ำปูได้เด้อ เปิดเอาโชคเอาโชค
ครับ
เป็นมหาเศรษฐีได้เด้อ
อ่ะ ไปเบิ่งข้างย่าตะเคียนเฮา
เอาเด้อ พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเด้อ ผู้เทพาอารักษ์ เทวดานางฟ้านางสวรรค์ มีบ้านเด้อ มารับนางสาวสิริพรมาถวายของการนี้
นี่ครับ เป็นทางย่าตะเคียนเฮาอยู่ครับ สาธุ สาธุ ย่าเอ้ย ลูกหลานมาเบิ่งบารมีของย่า มาชมบารมี ให้ลูกให้หลานได้โชค ได้เงิน ได้ทอง ได้ทรัพย์สิน ทุกอย่างเด้อ อันนี้เด้อ คันเป็นภูมิทางย่าก็ได้ ครับ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้อ
ศาลย่าวิมลเทวี
ครับ เนี่ยพี่น้องก็เบิ่งตัวนี้เด้อ
เด้อ ปู่ย่าบัดนี้ลูก สักการะกราบไหว้
ของย่าเพิ่น
มาประจำ ตากล้องอยู่บ่ เข้าไปกันได้คนปีใหม่ มาแล้วปู่เด้อ ทางตัวเลขปู่เด้อ เด้อ เด้อ คือศาลตายายนะครับ ปู่ย่า
ย่า
ย่าพิมลเทวีนะครับ
ใช่ละ ชื่อย่า
ครับ ย่า
ย่าวิมลเทวี
ครับ
ย่าวิมลเทวีครับ ย่าตะเคียน ผู้รักสมรักษา ผู้เบิ่งอยู่นี่แหละครับ ของย่านี่ที่เพิ่นอยู่นี่เนาะ หลายร้อยปี ของย่าวิมลเทวี เอาเด้อย่าเอ้ย
นี่ลูกก็มาขอเบิกทรัพย์สิน
ลูกหลานมาชมบารมี
ชมบารมีสิได้มาสร้างซอยกันนะครับ ตรงนี้
ขอให้เปิดทาง เปิดโชค เปิดลาภให้ลูกให้หลานเด้อย่า ลูกหลานสิได้มาสร้างมาแปลงซอย
ครับ
ให้คนได้รู้จักย่าวิมลเทวี
จุดนี้ก็คือ
10 บ้านซา ห้าบ้านลือ
ครับ
ไปไกลถึงประเทศไทย ประเทศนอก
ไปทั่วโลกไปแล้วครับ
ทั่วโลก
ทั่วโลก
เด้อย่าเด้อ
สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่นี่
กันอีหลีก็ให้เลขตัวนี้อีหลีเนาะ เลขภูมิเนาะ
ครับ
ย่าก็เอาให้เขาเลขภูมิ เลขชุดนี้เด้อย่าเด้อ
เลขภูมิวันที่ 17 แหละครับปู่ย่า
เออ จังใดก็จะให้หนีเลขตัวนี้นี่เด้อย่าเด้อ อย่าให้หนีเลขชุดนี้เด้อย่า จังใดก็ให้ย่าได้พิจารณา นี่ล่ะ ลูกหลานจังสิได้มาหาย่าอีกเด้ ทางเอฟซี เอฟซี ท่านผู้ชมทางบ้านครับ จังใดก็ให้เบิ่งกันเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้สำหรับตัวเลขของย่าวิมลเทวี ย่าภูมิ ปู่ดำ ปู่นาคดำ นันทเสน
เสน แล้วก็มุจลิน
ปู่มุจลินนาคดำ
ครับ
จังใดก็ให้พี่ให้น้องเฮา
มื้อนี้ก็
ได้แคปหน้าจอเบิ่งกันไว้ ให้ย่าได้
เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ ที่
เข้ามาในจุดนี้แล้วย่าเด้อ ในเลขนี้ล่ะ
เดี๋ยวมาขอโชคขอบารมีนะครับ จากย่าวิมลเทวี ปู่นันท
สิได้ออกไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้อง คลิปหน้าก็จะลืมกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากตัวเลขตัวนี้ไว้ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ว่าสิเป็นทางช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค ให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความสวัสดี ครับ ถืกเลขในปีใหม่นี้ ผู้ละล้านสองล้านเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านเฮา 94 บ้านเฮาพาโชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ